ฉันชื่อกู้เซียวเฉิง ฉันไม่เคยลืมเรื่องเมื่อสี่ปีที่แล้วได้เลย แม่ฉันแต่งงานกับคนรวยพร้อมกับเงื่อนไขบางอย่าง จำไว้ให้ดี ว่าในเมื่อแม่เธอแต่งงานกับพ่อฉันได้ ก็ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดว่าหล่อนมีเธอเป็นลูกสาว คนที่ตั้งเงื่อนไขนี้ขึ้นมา ก็คือพี่ชายปลอมๆของฉันไงล่ะ โจวเฉิงเอ๋อไม่เพียงแต่คิดว่าน้องสาวอย่างฉันห้ามเจอกับใคร แต่ยังชอบทำให้ฉันขายหน้าด้วย ในขณะเดียวกัน ฉันก็ได้เจอกับผู้ชายอีกคน ฮู่เฮิงเหลียน ประธานบริษัทอู้ซือจอมเอาแต่ใจ เผด็จการ และเจ้าชู้ สมัยเรียนเขาเป็นประธานนักเรียนและฉันถูกเขาด่าต่อหน้านักเรียนจำนวนนับไม่ถ้วนจนร้องไห้ สี่ปีต่อมาบริษัทแห่งหนึ่งรับฉันเข้าทำงานและประธานบริษัทก็คือ นายอู้เฮิงเหลียน ตั้งใจทำงานล่ะ ฉัน ฉันรู้แล้ว ที่บริษัทอู้ซือไม่มีใครไม่รู้จักประธานเหลียน ที่บริษัทอู้ซือประธานเหลียนบอกว่าใครผิด คือคนนั้นผิด ที่บริษัทอู้ซืออย่าได้มีเรื่องกับประธานเหลียนเป็นอันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นก็มีโทษสถานเดียวคือ ตาย ฉันต้องระวังตัวทุกครั้งเมื่อต้องเจอกับผู้ชายสองคนนี้